โปรโมทมาแล้วเรียบร้อยนะฮะแหมคนนี้เขาเล่นละครมาหลายบทบาท แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช่คนดีเท่าไหร่นะฮะ
ครับ
ไม่ค่อยคนดีเท่าไหร่แต่ทั้งที่ตัวเองก็เป็นคนดี
อันนี้ให้คนอื่นพูดดีกว่า ไม่มั่นใจเหมือนกัน
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับแต่เล่นเป็นคนดีเรตติ้งอันดับหนึ่งนะตอนนี้
อ๋อเหรอฮะ
เออ
อ๋อเรื่องล่าสุดนี้
ใช่ครับ
นะฮะอ่ะเกาะเทียนซ่อนแสงนะเพิ่งจบไปเรียบร้อยนะฮะ
ครับ ยังไม่จบอีก2ตอน
อีกสองตอนเหรอ
อีก 2ตอนแน่เดี๋ยวคนก็ไม่ดูอีก
อ๋อเหรอ
อีก2ตอนจบแล้ว
อีกสองตอนจะจบแล้วนะ
ใช่จบแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
จะบอกว่าเพิ่มตอนนะ
ฮะ
เพิ่มตอนไหม
ขอคุณบอยอยู่ครับเขาไม่ให้ครับงบหมดแล้ว
<laughs> นะฮะอ้าว คายอ้อนะครับนี่คือถือว่าเป็นหนังนะเป็นภาพยนตร์
ครับ ครับ
ซึ่งก็แน่นอนศาสตร์ของการเล่นอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะไม่เหมือนกับละครละ
ครับ
นะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับบทบาทของตัวเองในเรื่องนี้
โอ้พี่ตูมตามมาหนักแล้วผมหนักกว่าครับ
ฮะ
หนักกว่าจริงๆครับ
ครับ
หนักกว่า เพราะว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้มันเปลี่ยนบุคลิกในวงการเพลงของการเลยครับ คือในวงการเพลงของการนี้จะเป็นเกี่ยวกับเพลงสายธรรมะ สายมูเกี่ยวกับวัดกับวายครับ
ครับ
แต่ว่าในเรื่องนี้มันตรงกันข้ามเลย
อ๋อ
ใช่ มันตรงกันข้าม แล้วก็ FC พยายามจะบอกการเสมอว่าอยากเห็นการเล่นเป็นคนดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเรื่องนี้พยายามจะบอกว่า เรื่องนี้ขอจริงๆ ขอเอาความดีของตัวเองเนี่ยในวงการเพลงต่างๆเนี่ย มาถ่ายทอดผ่านการไม่ดีบ้าง มันเป็นเหมือนการสอนคนมากกว่า
อืม
ครับเรื่องนี้ในตัวละครของผมเนี่ยในตัวละครของเดี่ยวเนี่ย จะสอนให้ได้เห็นเลยว่า เรารู้อยู่แล้วว่ามีคายอ้อ
ครับ
มีการยกอ้อยอครู แล้วถ้าคนที่ทำไม่ถูกต้อง ทำผิดกฎ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณ
อืม
นี่แหละคือความท้าทายของผม และผมจะบอกว่าท้าทายในตรงนี้คือ ใน ภาพยนตร์เรื่องนี้ จะได้เห็นหุ่นผมแทบจะทุกส่วน
ฮะ
ผมต้อง โชว์บุคลิกร่างกาย และนี่จะเป็นร่างทองครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องแรกของการทัศนะ
โอ้โห
ผมต้องบอกอย่างนี้
โชว์ร่างทองเลยนะฮะ
โชว์ร่างทองครับ แต่จะเป็นร่างทองในทองไหนไม่รู้นะครับ แต่น่าจะทองแน่ๆใช่ครับ
ปรึกษาพี่ตุ่มตามรุ่นพี่ครับ
ปรึกษาแล้วครับ
ฮะ
เล่นที่เดียวกันเลย
อ๋อแล้วฮะ
ไปในเวเดียวกันเลยแต่อาจจะออกมาไม่สวยเท่าพี่เขา
ครับ
เพราะเวลาเร่งรีบจริงๆนะครับ
<laughs>
แต่ว่าทุ่มเทมากๆครับ ทั้งการออกกำลังกายฟิตหุ่นต่างๆ เพื่อภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วก็ผมเชื่อว่านักแสดงทุกคน เต็มที่กับเรื่องนี้มากๆ อย่างที่พี่ตูมตามบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันจะฉีกแนวกับภาพยนตร์หมอลำเรื่องอื่นที่มีแต่ความสนุกสนาน เรื่องสิ่งลี้ลับ เรื่องสิ่งที่คุณมองไม่เห็นมันจะอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ชื่อเรื่องคายอ้อ
นี่นะฮะเดี๋ยวไปดูว่าบทบาทของเขานะฮะจะเป็นอย่างไรครับนี่คือ
ครับ
อีกหนึ่งนักแสดงครับที่บทท้าทายมากที่ได้เห็นถ่ายโปสเตอร์แล้วขอบอกว่าก็คือมันต้องใช้ inner เยอะมาก
ครับ
กับการตีบทนี้
ครับ
เดี๋ยวรอพิสูจน์ฝีมือของเขาครับการทัศนะครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ อีกหนึ่งคนนะครับที่ถือว่าผ่านงานแสดงมา ระดับหนึ่งเลยแหละนะครับก็เล่นละครของทางช่องวัน 31 มาก็หลายเรื่องเหมือนกันนะฮะน้องเบลนิพาดาครับจากแกรมมี่โกลด์นะครับเจอกันน้องเบลนะฮะนี่เห็นไหมเราได้นักแสดงแบบไม่ใช่นักแสดงหน้าใหม่อ่ะเป็นนักแสดงแบบ ค่อนข้างแบบมีประสบการณ์แล้วนะฮะน้องเบลเป็นไงคะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ เบลนิพาดานะคะ ก็ โอ้ยังตื่นเต้นบ่ทันได้เศร้าอยู่ค่ะ <laughs> บอกเลยว่าท้าทายมาก เพราะว่าทุกคนอาจจะเคยเห็นหนูแบบเคยเล่นละครมาก่อน แต่หนูอยากจะบอกว่า
ครับ
ภาพยนตร์กับละครเป็นอะไรที่แตกต่างกันมากๆในมุมมองของหนูค่ะ
ครับ
ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็ขอขอบพระคุณโอกาสอันยิ่งใหญ่นี้ด้วยนะคะ จาก บอสโจนะคะ แล้วก็ ผู้กำกับนะคะของเรา แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกท่านด้วย เป็นครั้งแรกกับการเล่นภาพยนตร์ในครั้งนี้ ตื่นเต้นมากๆค่ะ ส่วนในเรื่องของ character นะคะ ก็ บุคลิกลักษณะนิสัยก็อาจจะตรงกัน กับเบลนิดนึง แต่ว่าคำแพงกับเบลเนี่ยมันก็จะมีเส้นบางๆกั้นอยู่ด้วย
ครับ
ก็คือในเรื่องเนี่ยก็จะเล่นเป็นคนที่
อืม
มีสื่อสัมผัสกับสิ่งลี้ลับได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ
น่าติดืตามมากๆเลยค่ะ
ม
ก็เต็มที่กับทุกโอกาสอยู่แล้วค่ะทำการบ้านแบบหนักหนามากๆเลย แล้วก็ ตอนที่อ่านบทอยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็เตรียมตัวสำหรับการเปิดกล้องในวันพรุ่งนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะซึ่งแน่นอนเราจะได้เห็นอีกหนึ่งบทบาทและอีกหนึ่ง character ของเบลนิพาดา
ค่ะ
นะคะพูดถึงความเชื่อของคายอ้อเบลก็เป็นลูกอีสานเป็นคนขอนแก่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะกับคำว่าคายอ้อนี่รู้สึกยังไงบ้าง
อันที่จริงคุณย่าของหนูเนี่ยก็คือต้นตระกูลก็คือเป็นหมอลำเลยเพราะว่าคุณย่าของหนู
ครับ
แต่ก่อนเพิ่นไปยกขันกับแม่ครูชวีวันดำเนินด้วยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ ก็คือจะมีต้นตระกูลที่เป็นหมอลำอยู่แล้ว หนูก็จะซึมซับมาตั้งแต่ตอนเด็กๆอยู่แล้ว เพราะว่าย่าก็มักเปิดหมอลำให้ฟังพ่อก็มักเปิดให้ฟังคือกันค่ะ ก็ได้มีโอกาสแบบฝึกลำมาด้วยกับคุณย่าด้วย ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วค่ะ
อืม
ก็ถือว่าคายอ้อเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่หนูเองเคารพนับถือแล้วก็บูชามาตั้งแต่ตอนเด็กๆ ตั้งแต่สมัยคุณย่าเลยค่ะ
ครับ
ใช่
นะแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายทอดในความเชื่อเหล่านี้ให้คนในภาคอื่นๆและประชาชนคนไทยได้มีโอกาสได้รู้จัก
ค่ะ
นะครับว่าคืออะไรอย่างไรบ้าง
น่าติดตามมากๆค่ะ
นะครับผ่านเรื่องราวของการร้อยเรียงเรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อและสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเบลนิพาดาครับหนึ่งในนักแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ขอบคุณมากครับน้องเบลนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับ นักร้องที่อยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้รับโอกาสดีๆจากทางบอสโจได้มีโอกาสได้ร่วมแสดงซึ่งก็เรียกว่าเป็นความท้าทายของทุกๆคนหลายคนบอกตื่นเต้นมากเพราะว่านี่คืองานชิ้นแรกซึ่งจะแตกต่างไปจากการจับไมค์ร้องเพลงหน้าเวทีวันนี้ครับพวกเขามาอยู่กับเราที่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับขอเชิญสมาชิกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอ๋อมแอมละไมแสงทองครับอุ๋งอิ๋งครับแล้วก็วัดศิวดล นะครับ3สมาชิกนะจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับจะขึ้นเวที นะครับเรียกว่าจะขึ้นเวทีแต่ว่าเป็นเวทีการแสดงนะคะไม่เหมือนกับการร้องเพลงทั่วๆไปทุกๆวันนะครับเอาวัดศิวดลครับพี่ใหญ่ของเรานะฮะ
ครับผม
นะครับเป็นยังไงบ้างพอ บอสบอกว่า ต้องเล่นหรือว่าแบบต้องมาแจมกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็เป็นบทที่บ่เคยเล่นเนาะ <laughs> เป็นบทที่เฮ้าแบบว่าไกลโตมากๆเลยครับบทนี้
บทอะไรวะ อันนี้ยังไม่รู้จริงนะ
<laughs> อะ
จริงๆไม่รู้จริง คนอื่นพอแง้มๆรู้อันนี้คือบทที่ไกลตัว
ไกลตัวมากครับ
ไกลตัวมากอ่ะเดี๋ยวต้องไปติดตามนะว่าเขาจะเล่นเป็นอะไรนะฮะ
แมนบอกว่าเป็นตัวจี๊ดของเรื่องเลย
อ๋อตัวจี๊ดเลยนะฮะ
เจอกันเลย
นะครับทำกันบ้านยังไงหรือไปศึกษาหรือถามใครอะไรไงไหม
<laughs> เปิด YouTube เบิ่งครับว่าอันผู้อันเขาเจ้าเล่นจังสีเฮ็ดจังใด
อย่างนี้เลยนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวเราติดตามครับ ขอบคุณ ผู้กำกับนำครับผม
พี่ใหม่ของเรานะฮะก็คือนี่ก็เจาะจงมาเลยนะฮะว่าเชื่อใจว่าวัดจะทำได้แน่ๆ
ครับ ครับผม
นะครับนะฮะอ่ะลูกสาวของเราอุ๋งอิ๋งจ้าเป็นยังไงนะฮะ สำหรับเรื่องนี้
ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่มันท้าทายหนูคือกันค่ะ เพราะว่าหนูก็เป็นคน ที่เพิ่งเข้ามาในวงการแม่นบ่ค่ะ แล้วก็เป็นน้องเล็กกว่าหมู่ก็อยากให้พี่ๆใน ที่ร่วมแจมนำค่ะ บอกหนูแหน่เพราะว่าหนูก็บ่รู้ว่าต้องเล่นจั่งใดแหน่จ้ะ
นะคะเกี่ยวกับไคอ้อนี่อุ๋งอิ๋งมีความเชื่อยังไงบ้างครับไคอ้อ
อันนี้หนูก็เชื่อค่ะ เพราะว่าก่อนที่หนูสิเข้าวงการหนูก็ไปอยู่นำหมอลำก่อน แล้วเทื่อทีนี้ก็ เหมือนเรามีอ้อเหมือนกันแบบ
อ๋อ
เป็นอ้อหมอลำแบบหมอลำซิ่งจั่งซี้นะจ้ะ
ครับ ซึ่งก็ได้ยกแล้วก็บูชา
แม่นค่ะ
เหมือนกันมาแล้วด้วยนะคะและที่บ้านครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างสำหรับในครั้งนี้และบทบาทของลูกสาวในฐานะนักแสดงในหนังใหญ่ด้วยครับ
พ่อกับแม่ก็ยินดีค่ะก็อยากให้หนูแบบเปลี่ยนบุคลิกจากร้องเพลงเป็นแบบเล่นภาพยนตร์แหน่ว่ามันสิเป็นจั่งใดจั่งซี้นะคะ
นะคะแล้วแอบกระซิบหน่อยว่าบทบาทจะไกลตัวความเป็นอุ๋งอิ๋งที่เราอาจจะเคยเจอบนเวทีหน้าเวทีแตกต่างกันไหมกับเรื่องนี้
ก็บ่แตกต่างค่ะ เป็นตัวของหนู ปกติเลยค่ะ
เป็นอุ๋งอิ๋งเลย
หนูเล่นเป็นหนูเลย
อ๋อได้เป็นอุ๋งอิ๋งเลยในเรื่องนี้เองนะคะเดี๋ยวไปรอติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่นั่นก็คือในส่วนของงานแสดงนะครับส่วนอีกคนนึงครับอันนี้ต้องขอบอกเลยว่าเราได้เห็นภาพโปสเตอร์การถ่ายภาพนิ่งไปแล้วตกใจฮะคือเดินผ่านไปตอนแรกพี่ท็อปก็ไปสัมภาษณ์ไปทำข่าวจำไม่ได้ <laughs> เขาบอกเลยออมแอมค่ะ
ออมแอมเพชรบ้านแพงค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบพระคุณโอกาสนะคะจากบอสโจ แล้วก็คุณย่าสุภาพ แล้วก็รวมถึงทีมผู้กำกับนะคะที่มอบโอกาสแล้วก็มอบบทบาทนี้ให้กับออมแอม ออมแอมรับบทเป็นอีแววค่ะแวว
ยูแวว
แววค่ะ
อ่า
ซึ่งอยากจะบอกว่า character นี้นะคะ ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของหนูเลยที่เรียกได้ว่าเป็นบทบาทที่ท้าทาย ก่อนหน้านี้ออมแอมก็จะเคยเล่นแค่แบบเป็น MV นะคะ แล้วก็เป็นซีรีส์ แต่ว่าภาพยนตร์ก็คือเป็นเรื่องแรกค่ะ
อ่า
แล้วก็อยากให้ทุกคนค่ะ ลืมบทบาทนางเอกใส่ผ้าไทยฟ้อนงามๆถึงเวทีพอได้เบิ่งอีแววเนี่ยทุกคนจะลืมภาพนั้นก่อนนะคะ
ครับ
อยากให้ทุกคนค่ะติดตามค่ะว่าแววจะมี character แบบไหนนะคะ แต่ว่าจะไม่ spoil เยอะ เพราะว่าแววก็คือแบบจี๊ดตัวหนึ่งเหมือนกัน <laughs> เหมือนกับวัดนะคะ
นะ ตัวจี๊ดตัวจี๊ดตัวจี๊ด
เหมือนตัวจี๊ดนะคะ
นะเห็น
ค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะ
ครับเห็นบอกว่าก็ไปศึกษาดูว่าเอ๊ะไอแบบ character ตัวละครแบบเนี้ยมันจะต้องแสดงออกยังไงบ้าง
สำหรับตัวละครแหววนะคะ แหววเป็นคนที่มีความฝันแล้วก็มีความทะเยอทะยานสูงมาก แต่ในความทะเยอทะยานและความมีความฝันนั้น จะเป็นคนที่มีความกดดันในตัวเองสูง
โอ้
แล้วก็เป็นคนที่กตัญญูด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามว่าตัวละครนี้อาจจะเห็นไหออมแอมเป็นไบโพล่าได้นะคะ
<laughs> พลิกไปพลิกมาอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ ต้องฝากติดตามค่ะ
นะเดี๋ยวต้องรอติดตามนะฮะแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ติดตามชมการถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้เป็นกำลังใจให้กับ3ศิลปินนะฮะจากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง3 ท่านด้วยครับนะครับนี่นะเดี๋ยวไปให้กำลังใจน้องๆกันนะครับอ่ะนอกเหนือจากจะมี
ขอบคุณค่ะ